ไปเบิ่งบรรยากาศของการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาค่ะ ที่วัดธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์จำนวนสิบรูปค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นพุทธมามกะที่เคร่งครัดและมีพระราชปฏิบัติอันงดงามยิ่งในทางพระพุทธศาสนาทรงนำธรรมะมาเป็นแนวทางของพระราชดำริและพระราชกรณียกิจต่างๆอยู่เสมอครับโดยการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสืบสานต่อยอดตามธรรมราชินีของพระองค์ครับ